สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำเป็นคำตายกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำเป็นนะคะ คำเป็นคือคำที่ไม่มีตัวสะกด หรือมีแม่กอกาเสียงยาวค่ะ และคำเป็นต้องสะกดด้วยแม่กน กม เกย เกิว และกงค่ะ นอกจากนี้คำที่สะกดด้วยสระอำ ไอ ไอ เอา ก็ยังถือว่าเป็นคำเป็นเช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า บ้าน กำ จัน เป็นต้นค่ะ ต่อไปเรามาดูกันที่ลักษณะของคำตายกันบ้างค่ะ คำตายคือคำที่ไม่มีตัวสะกด หรือมีแม่กอกาเสียงสั้นนั่นเองค่ะ และคำตายต้องเป็นคำที่สะกดด้วยแม่กก กก และกดค่ะ และคำตายจะต้องเป็นคำที่ไม่สะกดด้วยสระอำ ไอ ไอ และเอาค่ะ ตัวอย่างคำตายเช่นคำว่า กัด โขก กราบ เป็นต้นค่ะ เรามาสรุปกันง่ายๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ คำเป็นคือคำที่มีเสียงยาว สะกดด้วยแม่กน กม กง เกย และเกิวค่ะ คำตายคือคำที่มีเสียงสั้น หรือสะกดด้วยแม่กก กก และกดค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ